ก่อนที่จะเข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับชาว YouTube นะครับ FC หมอขวัญทศพลอิเล็กทรอนิกส์ทุกท่าน สวัสดีเราอาจารย์เครื่องเสียงทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพาพี่น้องมาแจ้งพิกัดนะครับ ทางเข้าบ้าน ร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์นะครับว่าถ้าหากว่าท่านมาถึง สี่แยกระกาแล้วเนี่ยจะไปทางไหนต่อนะครับผม หลังจากนะครับพี่น้องมาถึงสี่แยกระกา อันนี้ผมมาจากสุรินทร์เนาะ ข้างหน้าเป็นทางที่มาจากบุรีรัมย์นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทางมาจากประโคนชัยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สี่แยกระกานะครับอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ FC ทุกท่านที่จะมาจากต่างจังหวัด นะครับ หรือยังไม่รู้จากเส้นทางนะครับ วันนี้ผมติดไฟแดงอยู่นะครับ จะพาพี่น้องเข้าไปที่อำเภอ ห่างจากสี่แยกระกาไปถึงบ้านผมนะฮะไปถึงร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์ก็จะประมาณ 5 กิโลนะครับ ไปถึงปตทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปละกันปตทอำเภอกระสังนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น สำนักงานไฟฟ้านะครับ ส่วนภูมิภาคนะครับ ก่อนถึงโดมกระสังนะครับพี่น้อง ผมจะพาเข้าทางลัดเลย ไม่ต้องเข้าตัวเมืองนะครับ ผมอยู่โซนนอกนี้เองครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ 200 เมตรถึง 300 เมตรได้นะครับ นะฮะนี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเขตบ้านอุดมธรรมนะครับ ตึกเหลืองๆข้างซ้ายก็จะเป็นอู่ซ่อมรถนะฮะ ด้านขวาก็จะเป็นอู่ซ่อมรถเหมือนกันนะครับ มาถึงโดมกระสังตรงนี้เขาเรียกโดมกระสังครับโดมโครงเหล็ก สังเกตป้ายนะครับ เทศบาลกระสังนะครับ ให้ท่านเลี้ยวขวาด้วยครับ เป็นซอยลาดยางนะครับ พี่น้อง เป็นซอยลาดยางนะซอยแรกเลยนะ เนี่ยซอยลาดยางเลยพี่น้องเลี้ยวเข้าเลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ไม่ยาวเท่าไหร่ ก็ให้พี่น้องได้ดูเส้นทาง โดยแบบว่าไม่หลงแล้วก็เส้นทางสวยด้วยนะครับ ผมจะให้พี่น้องดูตามนี้เลย นะฮะด้านขวานะก็จะเป็นบ้านของสสนะครับ ตรงไปก็จะเป็นนะฮะ ป้ายเขียนบอกว่าชุมชนบ้านอุดมธรรม ให้พี่น้องตรงมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆขับนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นเขตชุมชนแล้วลดความเร็วนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆครับเรามา เที่ยวชมร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเรามาด้วยใจเราต้องใจเย็นๆนิดนึงเอีย <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงวัดนะครับเยอะอย่าเพิ่งตรงนะครับ ให้พี่น้องเบรกก่อนนะครับเบรกก่อน นี่เบรกแล้วเลี้ยวซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ จะโค้งพอง มาแรงต้องเลี้ยวซ้ายด้วยครับพี่น้องกำแพงวัดเหลืองๆเด้อ นะฮะ พอตรงมาอีกจักน้อยนะฮะเลี้ยวขวา เลาะข้างกำแพงนะครับ <laughs> คงไม่งงนะพี่น้องเนาะคงไม่งง นะฮะมาตามคลิปเลยนะครับมาตามคลิปได้เลย เปิดคลิปผมดูแล้วขับตามคลิปได้เลยนะฮะ เนี่ยแหละตรงมาเรื่อยก็จะเป็นหน้าวัดป่าอุดมธรรมนะครับไม่ไกลครับขับแป๊บเดียวเนี่ย นี่วัดป่าอุดมธรรมเมนครับผมนี่ อยู่หลังความจริงครับผม ข้างหน้าคือความจริง หลังเมนครับของแท้ครับพี่น้องที่เผาศพ <laughs> นะฮะ นี่มานิดเดียวเจอบ้านผมแล้วครับนี่บ้านผมอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่มีป่าอ้อยหน่อยหนึ่งนะฮะอยู่หน้าบ้าน มีพระพรหมหน้าบ้านนะครับโอ้พี่ดำอินดี้มาถึงเราอีก ป๊าดช่องมองดำมาถึงก่อนผมอีก <laughs> นี่ครับร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์คงไม่หลงนะพี่น้องเนาะ พี่น้องคงไม่หลงนะครับ คงจะจำได้นะฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับชื่นชอบอย่างไรก็อย่าลืมผมไว้ในใจด้วยนะครับสวัสดีครับ